ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเศรษฐีกับทุกคนเลยนะครับ มาวันนี้เราก็อยู่กับ lineเกมเศรษฐีเกมดีที่เรารักเหมือนเดิมนะครับ ก็วันเนี้ย คือขอบ่นสักนิดนึงแล้วกันนะ ก็พอดีว่าผมบอกว่าจะทำจี้2จี้ใช่ไหมก็คือจี้หนึ่งเนี่ยเป็นจี้ใหม่นะครับก็คือ อุปกรณ์เขียนแบบหุ่นยนต์สวิตช์ใช่ป่ะที่เราปิดมาเมื่อวานนะครับแล้วคราวนี้ผมบอกว่าผมจะสุ่มต่อเพื่อทำแมวนะไอแมว Dimension นะครับ สรุปคือเมื่อวานเนี่ยเพชรเราเหลืออยู่ประมาณ 12,000 เกือบเกือบ 12,000ใช่ไหมแล้วผมหาเพิ่มมันเป็น 12,000ผมสุ่มพวกคุณดูพวกคุณจะเชื่อไหมนะครับ 12,000ที่ผมเสียไปดูตอนนี้เหลือ190เนี่ย 12,000ที่ผมเสียไปนะครับ ได้แค่นี้นี่คือของมูลค่า 12,000 เพชร โอ้โหจะบ้าตายอันนี้ได้ฟรีด้วยเนี่ยเขาแจกเมื่อวานอันหนึ่งนะครับ โอ้โหเย็นนี้ขออีกอันหนึ่งได้ไหม GM กราบละนะครับผมจะได้ทำแมวสักทีเนี่ยมันขาดอันเดียวเนี่ยหาโคตรยากเลย และนี่เกินมาดูได้10อันเลยเนี่ย ไอหมัด A บวกเนี่ย อันนี้คือแบบโอ้โหเดี๋ยวผมขอดูก่อนแป๊บหนึ่งหมัด A บวกกับเงาอะไรออกยากกว่ากันนะครับขอไปดูเรทใหม่ดิ สุ่มยังไงก็ไม่ออก โอ้โห ไหน โอ้โหหมัด A บวกยังออกยากกว่าอีก 0.6 ไอ้เงาเนี่ย 0.8 ที่จริงเงาควรให้มาสัก 1.1% ก็ยังดีนะครับ ออกยากมาก โอ้โห เราก็ได้เงามา6อันนะครับ ได้เงามา6จากการสุ่มนะ ได้ฟรีอีก1มันใช้9เงาใช่ปะถึงจะได้หมัด A บวก3อันนะครับ ไอ้นี่เราได้10โอ้โห อะไรวะเนี่ย โอ้เกินไปเยอะเลยอะ แล้วเราจะปิดไหมครับ GM เย็นนี้ขออีกอันนึงนะผมจะได้หาต่อนะครับผมอยากรีวิวคู่กับแมวไอ้น่ะ อยากเอามาเล่นคู่กันกับแปนใหม่นะครับมันน่าจะเข้าขากันมากๆนะ แต่ถ้าผมปิดไม่ได้ผมก็จะเอาแปนพวกนี้แหละครับเนี่ยจะเอาแปนวาร์ปแล้วกันนะ ถ้าปิดไม่ได้เดี๋ยวผมเอาแปนวาร์ปนะครับ แต่วันเนี้ยเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะมาทำอะไรกับเกมเดี๋ยวแป๊บนึงนะมันมีจี้ใหม่มาให้แลกด้วยให้หาเท่าไหร่โอ้ยต้องหาอีกหมัด A อันนึงอีก นะครับ A บวกเนี่ย อันไหนน่าทำก็มีหมัดเพชรน่าทำ รองเท้า Dimension น่าทำ มันก็น่าทำหลายอันอยู่นะแม่เหล็กต้องสาบก็โกงดีนะครับ อันนี้ไม่ค่อยน่าทำเพราะว่ามันมีเวอร์ชันหนึ่งที่ดีกว่านะ บัตรอันนี้ก็น่าทำแต่เวอร์ชัน dark รู้สึกจะดีกว่านะมาวันนี้เราไม่ได้มารีวิวจี้นะครับเพราะว่าเรายังไม่ปิดขอผมหาอีกวันหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวพรุ่งนี้มารีวิวให้ดูนะครับคืออยากเอามาเล่นคู่กันกับไอ้นี้ไงผมเลยแบบขอพรุ่งนี้แล้วกันเดี๋ยว จะตามหาสุดความสามารถเลยนะครับ ให้ได้มาให้ได้นะสำหรับ หมัด นะครับขาดอีก2อัน เดี๋ยวไปหามาส่วนวันเนี้ยเราไม่ได้มาสุ่มหาอะไรครับเพราะว่าเมื่อวานเห็นมีกิจกรรมใช่ไหมเนี่ยเปิดแพ็คแล้วกันเปิดแพ็คที่มันขายเมื่อวานเนี่ยก็คือแพ็คทุ่มหนึ่งนะครับ มันเอาแพ็คจี้เครื่องรางมาขายก็คือ 1,500 เพชรนะครับเดี๋ยวเรามาสุ่มกันดีกว่าว่าไอ้ที่เกมมันเอามาขายเนี่ยมันจะดีแค่ไหนนะ สำหรับวันนี้ไม่รู้ว่าเกมจะเอาอะไรมาขายเหมือนกันนะแต่เมื่อวานนะมันเอา แพ็คไอ้กล่องจี้มาขายนะเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันดีกว่าถึงวันที่28นะวันนี้ก็วันที่เท่าไหร่27พรุ่งนี้ก็ขายวันสุดท้ายนะครับส่วนเว้นนี้หมดวันที่ แป๊บหนึ่งดูก่อน หมดวันที่29นะครับก็ วันศุกร์นะเดี๋ยววันศุกร์เรามานั่งรอเว้นใหม่นะครับจะมีอะไรเข้ามาให้เราเล่นนะส่วนวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาเปิดแพ็คพวกนี้กันดีกว่านะผมซื้อไว้แล้วนะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเราจะได้ของดีๆแบบของแร่ๆ ให้เอามาเล่นจริงๆได้ไหมนะครับในราคา 1,500 เพชรที่เกมเขาเอามาขายเนี่ยดูดิของในนั้นมันดีแค่ไหนนะปะเดี๋ยวไปดูกันเลยอ่ะก็มากันที่กล่องแรกนะครับในราคา 1,500 เพชรที่เราซื้อมานะครับก็คือแพลตินัมตั๋วสุ่มจี้เครื่องรางสุดฮิต S บวกนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันคุ้มกับเพชรที่เสียไปไหมแต่ว่ามันได้ GS บวกเนี่ยเราก็อยากจะเสี่ยงดูนะแค่ 1,500 เพชรเองนะ ได้ GS บวก S หนึ่งนี่ก็ดีเหมือนกันนะไหนลองดูดิกล่องแรกได้อะไรนะครับ แต่เว้นเนี่ยถ้าใครจะเอาเพชรไปทำเว้นนี้ผมไม่แนะนำเท่าไหร่นะคือจี้มัน ไม่ใช่ จี้ top อะไรมากมายอ่ะ มันออกยากมากนะครับเว้นนี้เนี่ยจริงๆ ให้อะไรกูมาเนี่ยอันนี้คือสลับหลุม โอ้โหเป็นจี้ที่แบบ มันดีอยู่นะช่วงหนึ่งอะ ช่วงหนึ่งมันดีอยู่ไอ้จี้สลับหลุมนะครับแต่ พอรองเท้ายูนิคอร์นเข้ามานะครับทำให้จี้นี่ห่างหายแบบเงียบกิ๊บเลย ไม่เห็นแววเลยนะครับตั้งแต่จี้รองเท้ายูนิคอร์นเข้ามาเนี่ย ก็เลยรู้สึกว่าโอ้ เหมือนจะดีนะครับจี้นี้ก็อาจจะเอาไว้ใช้ในบางโอกาสแล้วกันนะแต่เดี๋ยวเรา เดี๋ยวไปดูกล่องต่อไปกันเลยมาเดี๋ยวเรามาดูจี้ต่อไปเลยนะครับของขวัญมันชอบเนี่ยมันชอบ ดองไว้เนี่ยคือบางทีหาของไม่เจอนะครับเกมมาก็มีอีกแพ็คหนึ่งนะครับที่เราซื้อไว้ 1,500 เพชรมันดูคุ้มอยู่นะถ้าเป็น GS บวกที่แบบไม่มีใน AD อ่ะ 1,500 ก็พอได้เล่นแก้ขัดอยู่นะครับแต่สำหรับคนที่แบบ มือเก่ามือฉมังเนี่ยก็อาจจะ มองว่าเป็นการเปลืองเพชรอันนี้อะไรเนี่ย อุปกรณ์เขียนแบบท้องฟ้าเฮ้ยเดี๋ยวเราที่เราเปิดมาเนี่ยจี้แบบไม่ค่อยคุ้นตาเยอะนะแป๊บนึงขอไปอ่านความสามารถจี้ชัดๆนะ ความสามารถจี้ ได้ใหม่อยู่ไหนวะ มันเป็น GS บวกใช่ไหม หลังจากทอยเต่านะครับโอกาส 33% ย้ายไปตำแหน่งที่เลือกในระยะทอยได้และ หลังจากก่อสร้างสามารถอัปเกรดเป็นแลนด์มาร์คอ๋อถ้าคือ 33% ออกเลือกลงนะครับและหลังจากนั้นสร้างแลนด์มาร์คโอ้โห สมัยก่อนเหมือนจะดีนะจี้อันนี้เนี่ย แต่ทุกวันนี้เขาใช้ก่อลอยฟ้ากันหมดแล้ว <laughs> เขาใช้ก่อลอยฟ้ากันหมดแล้ว 33% ทำอะไรได้นะครับ ก็ 1,500 เพชรผมว่า ก็ดูดีนะจี้ดูดีอยู่ไม่ถึงกับง่อยนะครับมันก็ไม่ถึงเนี่ยมันก็ไม่ถึงขั้นเนี่ยมันก็ไม่ใช่ไอ้พวกเนี้ย นะครับก็ถือว่ายังดีอยู่นะคนละ tier อยู่โอเคเดี๋ยวเราไปดูกล่องต่อไปเลย มาเดี๋ยวเรามาดูกล่องต่อไปเลยดีกว่านะครับว่าคุ้มค่าแก่การซื้อไหม แต่จี้มันก็ดูแปลกตาดีนะดูแบบไม่เคยเห็นนะ ไม่เคยเห็นในแพ็คพวกนี้ มาลองดูดิ ขอของดีๆหน่อยจ้า ไอดีหลักเราไม่ได้ซื้อนะเพราะว่า GID หลักก็รู้ๆกันอยู่แล้วมันโหดกว่าพวกนี้เยอะเลยก็เก็บเพชรไว้ทำอย่างอื่นดีกว่าเอาอีกแล้วเหรอไอ้นี่คือเกลือใช่ไหมเนี่ย อันนี้คือเกลือใช่ไหมโอ้โหว่าจะหาของแปลกตาสักหน่อยนะครับได้อะไรเนี่ยโอ้ข้ามนะครับ อ่ะไหนมาดูซิของแร นะครับ ขอสักชิ้นให้รู้สึกว้าวหน่อยได้ไหมอ่ะว้าวแบบว้าวคุ้มที่ซื้อแพ็คนี้จริงๆเลยครับ GM มีไหม กูว่าได้ไอ้เกาะลอยฟ้าปลอมอีกแน่เลย โอ้โหได้อยู่2อย่างเนี่ยนะ เปลี่ยนบ้างโอ้โห ได้สลับหลุมโล่มา ชาร์โล่กี่ขั้นเนี่ยข้างเอ้ยลิ้นพันนะครับ 63% ชาร์จโล่ <laughs> ชาร์จโล่เท่าไหร่วะ1ขั้นโอ้ อะไรวะ เซ็งนะครับไป มาแล้วก็มาต่อกันเลยนะครับอีกกล่องหนึ่งที่เราจะเปิดนะมาดูซิ จะได้ว้าวไหมวันนี้นะครับ 1,500 ได้อะไรบ้าง ไอ้สลับหลุมมันเอาไปใช้ไม่ได้นะครับแล้วก็ไอ้แปนไอ้ที่เราได้ด้วยมันก็เอาไปใช้ไม่ได้ครับ ใช้อย่างอื่นดีกว่า โอ้โหได้อย่างเดียวนี่นะไอ้สลับหลุมนี่ โอ้ยแทนที่จะให้เวอร์ชั่นที่มันอัปเกรดขึ้นมานะครับชาร์จโล่2ขั้นมันถึงยัง ถึงไม่ได้ใช้สลับหลุมอย่างน้อยก็ได้ใช้โล่นะครับ2ขั้นอันนี้ให้มาขั้นเดียว เกลือไป ไอเราก็ไม่ลดละซะด้วยนะครับอะไรที่เป็นแบบเสียเพชรนี่ชอบทำจังนะเราเนี่ยที่จริงเก็บ 1,500 ไว้ทำอย่างอื่นดีกว่านะครับเอามาสุ่มอะไรพวกนี้ดู นะครับเดี๋ยวเย็นนี้เดี๋ยวดูว่ามันจะเอาอะไรมาขายนะ แต่ผมก็คงไม่ซื้อหรอก <laughs> ถ้าของมันเกลืออย่างนี้นะ ไอดีหลักผมนี่ดองเพชรไว้อย่างเดียวเลยโอ้โหมัน <laughs> นึกว่าจะไม่มีแล้วนะไอ้นี่เนี่ย ยังมาอีกเหรอเครื่องขยายกาวิดี ได้รับ โอ้ โหไอ้นี่ หนักกว่าเพื่อนเลยมั้งเนี่ยโอ้ไม่เป็นไรอาจจะดีอยู่ก็ได้มันยกเลิกทาสีด้วยเนี่ยมีประโยชน์อยู่นะครับ เดี๋ยวเอาไปเล่นกับคีบุญ <laughs> ไปข้าม โอเคก็มากล่องสุดท้ายแล้วนะครับดูซิจะได้อะไรมาเล่นกับไนกี้ไหมอะนะ จะมาเสริมความแกร่งให้ไนกี้ไหม เอากล่องลอยฟ้าปลอมมาที่จะมาเล่นกับไนกี้ 33% นะ <laughs> เอามาเล่นกับไนกี้โหดปะวะ 33% นะครับ มี 70% จะใช้ 33 บ้าเปล่าโอ้ กูก็ มาไม่หวังอะไรแล้ว <laughs> มันให้จะมาจริงด้วยโอ้โห อุปกรณ์เขียนแบบท้องฟ้าโอ้โหเหมาะกับไนกี้มากนะครับ เหมาะจริงๆ33ไม่ออกนี่ชิบหายเลยนะครับมาก็สำหรับวันนี้ก็ปิดไปแล้วนะก็ซื้อไม่เยอะนะครับเราซื้อไม่เยอะ ID หลักเราไม่ได้ซื้อเพราะว่า มันเกลือนะครับก็รู้อยู่ว่ามันเกลือก็เลยเอามาเปิดให้ดูเฉยๆนะ ก็อย่างที่เห็นเลยครับไม่น่าเอาเท่าไหร่นะมีอะไรแจกไหมมีเล่นครั้งหนึ่งได้เงามีไหมเนี่ยอยากได้มากนะครับเงา สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้แหละครับเดี๋ยวผมขอดูโปรโมชั่นกัน ไอ้ที่มันจะขายทุ่มหนึ่งอ่ะ คืออันไหนอ่ะอันนี้ใช่ไหม ทุ่มหนึ่งถึงเที่ยงคืนนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมีอีกนะครับวันที่27ก็จะมีอีก 1,000 เพชร จะเป็นไอเทมอะไรกันนะอันนี้ไม่รู้จริงๆนะแต่เมื่อวานอ่ะมันเป็นจี้เดี๋ยวเย็นนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าได้อะไรนะครับ โอ้โห 1,500แรกเราไม่น่าเสียกับเพชรเลยเราน่าจะมาหา 1,500ที่2นะครับ ลุ้นว่าเป็นอะไร อาจจะเป็นตัวละครก็ได้นะครับ <laughs> การ์ดอย่างเงี้ยสุ่มการ์ด เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ขายกี่วัน3วันใช่ไหม1 2 3อาจจะเป็นออฟก็ได้นะครับออฟ ออกเกาะตัดการ์ดอะไรนั่นแหละเดี๋ยวเราเก็บเพชรไว้เพชรเราเยอะนะครับเพชรเราเยอะ ซื้ออีก 3,000 ก็ไม่มีปัญหาหรอกดูดิเพชรเราเยอะนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวจี้ใหม่ ผมจะพยายามหามาให้ได้นะครับ จะหามาให้ได้ไอ้ตัวเนี้ยจะหามาให้ได้ นะจะไปเล่นสัก100ตาเลยนะครับ100ตาเอา500เพชรแล้วก็มาสุ่มต่อเดี๋ยวผมต้องไปปล่อยบอทก่อนนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ เกลือนะไม่มีอะไรเลย 1,500 ที่เกมขายอ่ะ ไม่มีอะไรเลยใครซื้อมาได้อะไรบ้างก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันดูนะก็ซื้อมาเล่นขำๆแหละไม่มีใครจริงจังกับไอแพ็คพวกนี้หรอกจริงไหมซื้อมาไม่คาดหวังอะไรอยู่แล้วนะครับก็เปิดเอาฮานะโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องลาเพื่อนๆเพียงเท่านี้แล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย